อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูนาอีกเช่นเคย และวันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 อัลตาเรห์ สาระการเรียนรู้ที่ 5.2 ประวัติและความสำคัญของบรรดาอูลุลอัซมีนั่นเองค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนของวันนี้ เรามาอ่านดุอาพร้อมๆกันเพื่อความบารอกัตในการเรียนในคาบนี้นะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลี ซอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัน มินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี นักเรียนพอทราบไหมคะว่าอุลุลอัซมีมีความหมายว่าอย่างไร อุลุลอัซมีก็คือบรรดารอซูลที่มีจิตใจตั้งมั่น บรรดาผู้ที่มีประวัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และพบพานกับอุปสรรคที่สาหัส และได้รับการยกย่องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เป็นรอซูลที่มีฐานะที่สูงกว่าบรรดารอซูลท่านอื่นๆนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามารับชมวิดีโอเกี่ยวกับบรรดาอุลุลอัซมีทั้ง 5 ท่านกันค่ะ จากช่องครูอิมัสเจหลงค่ะ
รู้หรือไม่ ในบรรดารอซูล 25 ท่านที่เรารู้จักนั้น มีรอซูล 5 ท่านที่ประเสริฐที่สุด และได้รับการยกย่องจากอัลลอฮ์ให้เป็นรอซูลที่สูงส่งกว่ารอซูลท่านอื่นๆ ซึ่งรอซูลทั้ง 5 ท่านนี้เราเรียกว่าอุลุลอัซมี อุลุลอัซมีคือบรรดารอซูลที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยว ตั้งมั่น มั่นคง เนื่องจากได้ถูกทดสอบอย่างหนักหน่วง มีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่สำคัญต่อโลก จนได้รับการยกย่องจากอัลลอฮ์ให้เป็นรอซูลที่มีฐานะที่สูงส่งกว่าบรรดารอซูลท่านอื่นๆ อุลุลอัซมีมี 5 ท่าน โดยเรียงลำดับตามช่วงเวลา มีดังนี้ 1. นบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม 2. นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม 3. นบีมูซาอะลัยฮิสสลาม 4. นบีอีซาอะลัยฮิสสลาม และ 5. นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งอุลุลอัซมีแต่ละท่านนั้น อัลลอฮ์ได้มอบมุอ์ญิซาตหรืออภินิหาร และได้ทดสอบแต่ละท่านอย่างหนักหน่วงที่แตกต่างกัน ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม ใช้เวลาในการเผยแผ่ศาสนายาวนานถึง 950 ปี ในสมัยของนบีนูฮ์นั้น การบูชารูปปั้นเป็นความเชื่อหลักของชนในสมัยนั้น เป็นกลุ่มชนที่โง่เขลา ดื้อด้าน หลงไหลในอำนาจและทรัพย์สิน สังคมเสื่อมเสีย จนถึงขนาดที่ว่ามีเพียง 80 คนเท่านั้นที่ตอบรับคำเรียกร้องของท่านนบีนูฮ์ มีคำสั่งจากอัลลอฮ์ให้ท่านนบีนุฮ์สร้างเรือ ท่านนบีนุฮ์ได้เริ่มสร้างเรืออย่างมุ่งมั่น แต่พื้นที่ที่ท่านนบีนุฮ์อาศัยอยู่นั้นเป็นพื้นที่ทะเลทรายห่างไกลจากทะเล ทุกครั้งที่พวกเขาเดินผ่านและเห็นท่านนบีนุฮ์กำลังสร้างเรือ พวกเขาจะเยาะเย้ยและกลั่นแกล้งนบีนุฮ์เป็นประจำ ท่านนบีนุฮ์ได้เห็นสัญญาณต่างๆที่แสดงถึงการเกิดน้ำท่วมโลก ท่านนบีนุฮ์ได้นำสัตว์แต่ละชนิดขึ้นเรือเป็นคู่ๆ พร้อมทั้งบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหมด หลังจากที่ท่านนบีนุฮ์และบรรดาผู้ศรัทธาขึ้นเรือแล้ว เมื่อนั้นเองท้องฟ้ามืดครึ้มและเต็มไปด้วยเมฆฝน ฝนเม็ดใหญ่เทลงมาเสมือนกับว่าประตูแห่งท้องฟ้าได้เปิดออก อีกด้านหนึ่งเกิดตาน้ำที่มีน้ำพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงไปทั่วผืนแผ่นดิน หลังจากนั้นไม่นานเกิดคลื่นยักษ์ถาโถมเข้าใส่กลุ่มชนผู้ปฏิเสธศรัทธาอย่างรุนแรง จนกระทั่งบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่างหมดหวังที่จะมีชีวิตรอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ 2. นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเกิดในสภาพแวดล้อมที่เป็นชิริกทั้งสิ้น โดยพ่อของท่านนั้นเป็นคนสร้างรูปเศวตครั้งหนึ่งท่านนบีอิบรอฮีมพบรูปเจวิตจำนวนมาก ท่านทำลายรูปเจวิตทุกตัวเหลือแต่ตัวใหญ่ พวกบูชารูปเจวิตไม่พอใจและโกรธท่านนบีอิบรอฮีมอย่างรุนแรง พวกเขาจุดไฟกองใหญ่แล้วโยนท่านนบีอิบรอฮีมไปเผา เมื่อท่านนบีอิบรอฮีมถูกโยนเข้าไปในกองไฟ อัลลอฮ์ได้ตรัสว่า กุลนายานารุคูนีบัรดังวะสลามันอะลาอิบรอฮีม ความว่าเราอัลลอฮ์กล่าวว่าไฟเอ๋ยจงเย็นลงและให้ความปลอดภัยแก่อิบรอฮีมเถิด สุเราะห์อัลอัมบิยะห์อายะห์ที่ 69 เมื่อพวกบูชารูปเจวิตเห็นท่านนบีอิบรอฮีมเดินเล่นในกองไฟแล้วออกมาโดยไม่มีรอยไหม้อะไรเลย จึงมีสติและไตร่ตรองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามได้รับบททดสอบอันหนักหน่วงจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครั้งหนึ่งเพื่อทดสอบความจงรักภักดีนบีอิบรอฮีมที่มีต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ได้สั่งนบีอิบรอฮีมให้เชือดท่านนบีอิสมาอีลผู้เป็นลูกที่รักยิ่ง ขณะที่ท่านนบีอิบรอฮีมกำลังจะเชือดลูกตัวเองนั้น อัลลอฮ์ก็ได้ยกเลิกคำบัญชาและนำแกะสองตัวมาจากชั้นฟ้าให้ท่านนบีอิบรอฮีมเชือดแทน จนกลายเป็นที่มาสัญลักษณ์แห่งการถวายกุรบานนั่นเอง 3. นบีมูซาอะลัยฮิสสลาม นบีมูซาอะลัยฮิสสลามเกิดในช่วงสมัยของฟิรเอาน์กษัตริย์แห่งอียิปต์ที่กำลังสั่งฆ่าทารกชายทุกคนที่เพิ่งคลอดจากชาวบานีอิสราเอล เพราะกลัวเด็กชายจากบานีอิสราเอลมาโค่นบัลลังก์ของตนตามคำทำนายของโหราศาสตร์ แม่ของนบีมูซาจึงคิดหาหนทางที่จะปกป้องลูกชายของตนเองให้พ้นจากภัย จนในที่สุดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดลใจให้นำเด็กน้อยมูซาใส่ลงไปในหีบแล้วนำไปลอยที่แม่น้ำไนล์ด้วยความประสงค์ของอัลลอฮ์หีบที่บรรจุเด็กน้อยมูซานั้นได้ลอยเข้าไปในพระราชฐานของกษัตริย์ฟิรเอาน์ราชินีของฟิรเอาน์ที่มีชื่อว่าอาเซียพบเข้าเกิดรักและเอ็นดูเด็กน้อยมูซานางจึงรับเลี้ยงนบีมูซาเป็นบุตรบุญธรรมแม้ฟิรเอาน์จะไม่เห็นด้วยก็ตาม หนึ่งในมุอญิซะห์หรืออภินิหารที่อัลลอฮ์มอบแก่นบีมูซาอะลัยฮิสสลามนั้นคือไม้เท้าวิเศษ ครั้งหนึ่งขณะที่ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามกำลังพาชาวบานีอิสราเอลอพยพจากอียิปต์ไปยังทะเลทรายซีนายเมื่อฟิรเอาน์รู้เข้าก็ได้นำทัพทหารจำนวนมากติดตามไปท่านนบีมูซาและพรรคพวกเดินทางมาถึงทะเลและไม่มีทางไปขณะที่ฝั่งฟิรเอาน์ก็ติดตามอย่างกระชั้นชิดอัลลอฮ์จึงดลบันดาลใจนบีมูซาอะลัยฮิสสลามให้เอาไม้เท้าฟาดน้ำทะเลทำให้น้ำทะเลแบ่งแยกออกเป็นทางเดินท่านนบีมูซานำผู้ติดตามเดินข้ามท้องทะเลไปและขึ้นฝั่งไปหมดแล้วน้ำทะเลที่แยกเป็นทางเดินนั้นก็กลับคืนสู่สภาพเดิมทำให้ฟิรเอาน์และกองทัพของเขานั้น จมน้ำตายในที่สุด 3. นบีอีซาอะลัยฮิสสลามนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเป็นบุตรของพระนางมารยมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้นบีอีซาเกิดมาโดยไม่มีพ่อและได้แต่งตั้งท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์เพื่อทำหน้าที่เผยแผ่ศาสนาให้กับบานีอิสราเอล พวกบานีอิสราเอลเป็นพวกที่ดื้อดึงและไม่ยอมรับคำเชิญชวนของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามพวกเขาจึงกล่าวแก่นบีอีซาอะลัยฮิสสลามว่าท่านมีหลักฐานอะไรที่ว่าท่านเป็นศาสนทูตที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งมาดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงให้นบีอีซาอะลัยฮิสสลามแสดงอภินิหารให้ประจักษ์แก่พวกเหล่านั้นเช่นให้ปั้นดินเป็นนกแล้วเสกเป่านกให้บินได้ต่อหน้า ปัจจุบันท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามยังมีชีวิตอยู่บนฟากฟ้าโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ช่วยเหลือท่านจากความชั่วร้ายของชาวยิวโดยยกท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามไปยังฟากฟ้าและจะกลับมายังโลกนี้อีกครั้งตอนใกล้วันกิยามะฮ์เพื่อสังหารดัจญาลและประกาศศาสนาอีกครั้งหนึ่งตามแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่โลกจะสูญสิ้นไป และ 5. นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นนบีคนสุดท้ายของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานคัมภีร์อัลกุรอานแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นคัมภีร์เล่มสุดท้ายจนถึงวันกิยามะฮ์ อัลลอฮ์ได้ประทานอภินิหารแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างมากมายเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าท่านเป็นนบีคนสุดท้ายเช่นการผ่าดวงจันทร์ออกเป็นสองซีกการอิสราเมรอจเป็นต้น อิสราเมะรอจเป็นการเดินทางในเวลากลางคืน จากมัสยิดอัลฮารอมนครมักกะฮ์ไปยังมัสยิดอัลอักซอ หลังจากนั้นเดินทางต่อมุ่งสู่ฟากฟ้า และเดินทางกลับมุ่งสู่แผ่นดิน สู่นครมักกะฮ์อีกครั้งหนึ่ง โดยใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมดเพียงแค่1คืนเท่านั้น ในการเดินทางครั้งนี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับคำบัญชาว่าด้วยการละหมาดจากอัลลอฮ์อีกด้วย และนี่ก็เป็นเพียงแค่เรื่องราวบางส่วนของท่านอุลุลอัซมี ในการเผยแผ่ศาสนา บางครั้งพวกเขาอาจจะประสบกับการต่อต้าน การทำร้ายร่างกาย และความยากลำบากต่างๆ ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังยืนหยัดและอดทนอย่างมั่นคง ในการเชิดชูคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า ฟัสบิรกามาซะบะรอุลุลอัซมิมินัรรุซุล ความว่าดังนั้นเจ้าจงอดทน ดังเช่นบรรดาผู้ตั้งจิตมั่นในหมู่ศาสนทูตทั้งหลายเคยอดทนมาก่อนแล้ว
นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับบรรดาอุลุลอัซมีทั้ง 5 ท่านไปแล้ว ต่อไปอย่าลืมทำใบงาน ให้นักเรียนสรุปเกี่ยวกับบรรดาอุลุลอัซมีทั้ง 5 ท่านมาพอสังเขปทำเป็นแบบ mind map นะคะ และตกแต่งระบายสีให้สวยงาม แล้วอย่าลืมส่งในไลน์กลุ่มชั้นป.5 กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยก วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์